อ๋อสวัสดีทุกคนนะฮะ
อืม
วันนี้คือคุณขนุนซาซ่ากลับมาอีกครั้งนะครับ เราจะมาถ่าย นี่ไม่ใช่เบื้องหลังอะไรทั้งสิ้นนะ มันคือคุยกับคุณเชอนะฮะ โหล
เอ๊ะ
โหล โหลถ้วยโหล
อะไรอะไร
เสียงอยู่ดังมากเลย เสียงดังกว่าไออีกอะโหล
อะไร
ไม่มีอะไร แค่คุณอย่าเป็นคน
เอ๊ะ
เอ๊ะ เชอทำอะไรบ้างอะ
การบ้านครับ
คุณเชอครับ
หืม
คุณทำอะไรประจำวันนี้
ตอนไหน
วันนี้ครับ คุณทำอะไรบ้าง
เรียนไงครับ
คุณเรียนอะไรครับ
ภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาไทยPE นะครับ
อ้าวเหรอ แล้ววันนี้คุณตายยังฮะ
อืมคุณถามคุณมีอะไรเปล่าเนี่ยแล้วทำไมผมโทรได้อยู่ครับ
คุยอะไร ไม่เข้าใจ
แล้วคุณถามทำไมล่ะครับแล้วทำไมผมยังได้
เอ๊ะใครชื่อว่าโชฟี่ โชฟี่ โชฟี่ล็อกวูด เอ๊ะ บาง วิดีโอมันถ่ายยังไงวะ จะรู้นะ วิธีทำอ่ะ ถ่ายวิดีโออ่ะ เห็นใช่ไหม ถ่ายปั๊บ มันทะลุ ทะลุ ทะลุ ทะลุลงไปถึงนู่นอะ
อ๋อไอรู้ไอรู้
มันของ OBS เละเลย โกโก้คัน ในวันนี้ นะครับ ทำอะไรดีวะ
ทำกันบ้านไงครับถามได้
เดี๋ยวเปิด บูตแคมป์ให้ไหม
อืมไม่ดีครับ
มันเปิดตอนถ่ายไม่ได้นี่นะ สวยแล้วเรา
เสียงอะไรชัดปะ
เนี่ย Microsoft Windows แต่เชอไม่เห็นนะ คุณเชอเขาไม่รู้ว่าผมกำลัง
ได้เดี๋ยวกลับมา
เฮ้ย อะไร ไปไหน ไปไหน ไปไหน
ตูดตูดตูด
สตาร์ทละ หวัดดี คุณเชอ
อ้าวสวัสดี
อ้าว เขาไม่มีใครเห็นหน้าเขานะ เขาคือคุณพิลุกพิลับ
ตูดตูดตูด
โอ้เสียงดัง เบาเสียงก่อนก็ได้ ฮัลโหล โหล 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 ก็ เอ๊ะ ทำอะไรต่อวะ ยะ คุณเชอ คุณเชอคือใคร
เรียกว่าสติ๊ก
ฮะ
สติ๊ก
สตีฟ คุณคือสตีฟเหรอ
สติ๊ก STIG
S T I
IG
สติ๊ก ทำไมอ่ะ
ไอชอบ
เหรอ ขัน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 ไกกันไกโอโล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 ยอยยอยย อันนี้นะฮะวันนี้เราเดี๋ยวผมจะโชว์คุณเชอให้ดูนะฮะวิธีแฮ็ก Google ไม่ได้แฮ็กไม่ได้เกือบแฮ็กหรอก มันคือแกล้งคนนะฮะ คุณเชอรู้ใช่ไหม อู้สวยว่ะ อ้าววัน เอาคุณเชอเกิดอะไรขึ้น คุณเชอครับคุณเชอนะฮะ
ขับสติ๊กครับ ขับ Lamborghini Veneno
วิธี นะฮะก็อันนี้วิธีง่ายๆวิธี เปลี่ยนให้ I feel I'm feel lucky เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะฮะ คุณเชอรู้ใช่ไหม
Inspect Element
แล้วไงต่อ
แล้วก็มันเหมือนแฮกมากเลยครับ แล้วก็ หาตรงนั้น แล้วก็เขียนว่าจะเอาอะไร
I'm going to date นะฮะ เดี๋ยวเราดูนะฮะ I'm going to date แล้วถ้าเขียนอย่างนั้นนะฮะ จะเกิดขึ้น นับ กด x ปั๊บ I'm going to date เห็นไหมฮะ มันง่ายๆเลย มันคือสูตรโกงนะ สูตรแกล้งคนนะฮะ แล้วก็ Google Search กลายเป็น พุบ Search ก็ได้นะฮะ เดี๋ยว ชื่อครูคุณเชิญนะฮะ จะเปลี่ยนเป็นเชอ Search นะฮะ นะครับ นี่คือเชอ Search I'm going to date แล้วสามารถเปลี่ยนไอ้นั่นได้ด้วยนะครับ สมมุติผมจะเอาคุณเชอชอบอะไรมากที่สุด
อะไรนะ
คุณเชอชอบอะไรมากที่สุด
รถนะครับ Lamborghini Veneno
รถ แลม โบ
โอ
คีนี่ยังไงต่อ
Veneno
เว เนโน
N E N O
แวนอีก
ไม่ใช่ครับ คุณ
รู้แล้วนะฮะ
นั่นแหละครับถูก
นะฮะคุณเชอเขาคุณเชอเขาอยากได้แบบนี้ฮะเดี๋ยว
ต้อง นะครับ
นะอันนี้นะ
นั่นแหละครับ
คุณเชอนะเขาชอบนะ
เหมือนหน้าสกายเพลนนะครับ
ไม่เหมือน นี่สวยกว่า
คนละด้านกันนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเลยก็ได้ครับ
โหลดนานว่ะ ถามจริง
Safari แล้วก็
นี่ Google นะนี่ Google
โบเกนี่
เชอ search I'm going to date เนี่ย
เว เน
I'm going to date I'm going to date ได้แล้ว
ทำ เฟิร์ส
อ้าวอะไรวะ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 
ไม่แป๊บนึงรอก่อนรอก่อนขอดูหน่อย
อะไรวะ โหลดนานจัง
ถ้าโหลดเสร็จแล้วบอกไอ้นะ
ไม่ copy image
นี่เดี๋ยวดูเ ดี๋ยว
copy image URL เท่านั้นฮะ URL แล้วก็กด inspect element นะฮะ
ดูนะครับ
อะไรวะ อะไรวะ ไม่เชโตเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
ดูนะครับ ดูนะครับ
อะไร
ตึ๊บเห็นยังครับ
แล้วไงอ่ะ
ก็เหมือนครับ
เข้า inspect element ฮะ ต่อไปนะฮะ กดเข้า Edit as element อีกรอบ เดี๋ยว กดอะไรต่อ .gif แล้วก็ขึ้นไปนะ ถ้าเจอคำว่า .gif นะ ให้เปลี่ยนเป็นลิงก์ที่คุณกดลงไปนะ แล้วก็กด x จ้าบเลย โอ้โห คุณเจอครับ มีอะไรไหมครับ เชอบอกว่า อะไรวะ นะ เอาคุณเชอเงียบไปแล้ว อ้าว อ้าว อ้าว
ลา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 
เดี๋ยวจะกลายเป็น Lamborghini แลม
เปิดซาลูแมนให้หน่อยดิ
ใช่ปะ
สติ๊กชอบ
Lamborghini สะกดอย่างนี้ปะ
ใช่ สติ๊กชอบซาลูแมน เปิดซาลูแมนให้ดูหน่อย
แป๊บนึง เดี๋ยวกดนี่ แล้วก็ I'm going แป๊บนึงนะ นี่ edit as HTML นะครับ แล้วก็กดว่า I'm going to drive Lamborghini นะ นี่นะ I'm going to drive Lamborghini แล้วก็กด X นะฮะ เห็นไหม ได้เลยเชอ เชอ
เปิดซาลูแมนให้ฟังหน่อย
ชอบไหม ชอบไหม
เปิดซาลูแมนให้ฟังหน่อย
ถ่ายรูปแล้ว เดี๋ยวเปิด
เฮ้ย อย่าถ่าย ต้องมาถามก่อน ห้ามก๊อปลิขสิทธิ์
ถ่ายแล้ว เก็บเอาไว้
ห้ามก๊อปลิขสิทธิ์
มันเก็บเอาไว้
ห้ามก๊อปลิขสิทธิ์
เออ อย่าไปสนเขาเลยนะ เขียนว่า
นี่นะ เพลง
ซาลูแมน ถ้าเพลงโปรดเชอนะ
ขนุน โปรดขนุน
ไม่ใช่โชว์
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
โอ้ย
เลยนะ มันเป็นเพลง
นั่นไงครับ อันแรกครับ ซาลูแมน
เอาเถอะ เอาเถอะ
Show yourself. Be careful. Even a defeat Saruman is dangerous.
ไม่ดูละ ดูกันนะครับผู้ชม
I've had enough. Shoot him. Stick an arrow in his heart.
อ๋อ เปิด behind the scene ให้ดูดิ
ไม่ใช่ behind the scene เฟ้ย ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ กดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย